เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงโอเคป่ะเดี๋ยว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  ฮัลโหลสวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะผม Atompakon นะครับกลับมาแล้วเธอ Welcome to เล่นคนเดียวเย้ นี่มึงไม่มีเพื่อนคบบ้างเลยเหรอ คืองี้มีน้องๆหลายคนเนี่ย request กันมาว่าเล่นเล่นอันนี้ให้หน่อยแล้วก็ไปหาสอยมาไปหาซื้อมาเพราะงั้นวันนี้เราจะมาเล่นแป๊วสกุชี่ พี่ครับช่วยซื้อพวงมาลัยหน่อยครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันครับขอบคุณครับ ไม่ใช่ป่ะวะคืองี้ครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะสกุชชี่นี่ก็เป็นของเล่น ฮิตของเด็กสมัยนี้เป็นอ่าพลาสติกนุ่มๆบีบๆอย่างนี้นะครับคล้ายๆฟองน้ำเนาะคือไม่เข้าใจว่ามันมัน สนุกยังไงวะ ไอ้บีบๆเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราจะมาเล่นกันครับวันนี้อ๋อมีแค่สี่อันเพราะอะไรมันแพงลูกเฮ้ยเนี่ย เกือบห้าร้อยนะเว้ย คือหนูไปเอาเงินมาจากไหนมาซื้อสะสมกันเยอะๆอ่ะคือแบบคือของตัวพี่เนี่ยคือพี่เนี่ยหาหาตังค์ทำงานหาตังค์ใช้เองใช่ไหม จะซื้อนะมันคิดคิดหนักหลายวันเลยนะเว้ยซื้อมามาแพ็คหนึ่งรอไว้เลยถ้าหนูยังขอตังค์พ่อแม่ซื้ออยู่นะ ขอได้แต่ว่าก็เล่นให้คุ้มหน่อย นะ ไม่ได้หามาง่ายๆนะเงินเนี่ย แตกแล้ว วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นสกุชชี่กันแล้วก็จะมีวิธีเล่นแบบไหนที่ให้มันคุ้มและไม่น่าเบื่อและบ้าบอและ ไปดูกันเลยหนึ่งสองสามไป วิธีแรกนะครับก็อย่างที่คุ้นเคยกันดีฮะเอามาใช้บีบคลายเครียด นั่นแหละครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงโอเคป่ะเดี๋ยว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  เป็นไรใช้แขนบีบก็ได้ใช้คอบีบก็ได้ ใช้เป็นหมอน อืม ส่วนอันที่มีรูอย่างนี้นะครับ ก็เอามาใช้แหย่เล่นได้ เดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ใช่ละ เฮ้ยเฮ้ยจะอืมกูว่าไม่ใช่ละมึง ส่วนวิธีนี้ก็ เออ มึง อ่ะไม่ไม่ไม่มั้งเดี๋ยวใจเย็นพี่พี่อ้าวพี่ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่ ไอ้เป็นไร นั่นแหละครับก็เป็นวิธีทดสอบความนิ่มของสกุชชี่ครับ ใช้เป็นพู่กันในการระบายสีได้ครับ อย่างนี้เลย อืมสุดยอดครับ สวยงาม ใช้ลอยน้ำเล่น อืมแค่นั้นแหละ ใช้เล่นโยนลูกบอลกับน้องสุนัขได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีน้องหมา ก็วิ่งไปเก็บเองครับ เย้ เสียดาย <laughs> บอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเราไม่ได้ขายเองนะ ขนมก็ไม่ได้ขายนะ เราซื้อมาจากร้านออนไลน์อย่างเงี้ยเราแบบถ้าอยากเล่นก็ไปหาซื้อซื้อกันดู คำถามคือ น้องๆนี่มีสกุสกุชชี่สะสมเนี่ย กี่อันกี่ตัวละ คอมเมนต์มาอวดเราหน่อยที่ข้างล่างนะ แล้วก็อย่าลืมกด thumbs up ด้วยนะ ถ้าชอบเนี่ย thumbs up แปลว่าถูกใจอ่ะไอ้เรื่องนี้อย่าลืม subscribe อ๋อ อันนี้ไม่แจกนะเว้ย ไม่มีเงิน ของฉัน ติดตามเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับไปละบ๊ายบาย เฮ้ยแกห้าพัน subscribe แล้วว่ะโอ้ดีใจ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะ เฮ้ยไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ คือหลายคนเนี่ยมีคอมเมนต์เข้ามา อ่ะ เราก็อ่านแหละ แต่ว่าอาจจะตอบได้ไม่หมดต้องขอโทษต้องขอโทษด้วยจริงๆ คือมันไหลมาอย่างเงี้ย แล้วก็แบบคอมเมนต์ไอเนี่ย คอมเมนต์อยากได้ขนมมันมันขึ้นมาบังอ่านไม่ทัน ก็โทษจริง ๆ ก็อยากจะตอบอ่ะแต่ว่ามันตอบไม่ทัน แต่ว่าเราอ่านเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ โดยเฉพาะพวกเนี้ยปลื้ม แต่ถ้ามีคำถามจริงก็ตามไปถามได้ที่ Twitter หรือ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เราเราจะเราจะเข้าไปตอบนะ แต่แต่ในใน YouTube เนี่ย ตอบไม่ทันจริงๆลูก ขอโทษ และสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามาด่านะ ใครสนล่ะ บีนบุสแบ่งสายกันแข่งกันดวงสวยที่สุดหนึ่งคน เราจะมาทำโทษ